ขอกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่กดติดตามช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ตลอดจนผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ทุกท่าน วันนี้ผมจะมารีวิวพระเครื่องสายอีสานสายจังหวัดขอนแก่น ให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ พระเครื่องที่เห็นในรูปนะครับก็คือรูปถ่ายยุคแรกๆนะครับผมของหลวงปู่พระมหาบุญทันปัญญทัตโต วัดป่าสามัคคีสันติธรรม บ้านค้อตำบลบ้านเหล่าอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับผม รูปถ่ายชุดนี้เป็นยุคแรกๆของหลวงปู่นะครับผมก่อนรูปถ่ายที่เป็น แกนกลางเป็นสีนะครับผม ที่เป็นแกนกลางเป็นสีน้ำตาลสีเม็ดมะขามนะครับผมจะเป็นรูปถ่ายรุ่นนี้รุ่นที่เห็นในรูปนะครับก็คือถูกจัดสร้างก่อนเป็นยุคแรกๆนะครับผมก็คือเป็นรูปลักษณะของหลวงพ่อนะครับผมห่มคลุมนะครับผมในขณะที่ปฏิบัติธรรมออกธุดงค์นะครับผม ก็จะเป็นลักษณะของ รูปถ่ายสองหน้านะครับผมนะครับความแตกต่างของขนาดก็มีบ้างเป็นธรรมดาครับผมทั้งการตัด การตัดของรูปการตัดการเลี่ยมนะครับผมแต่ว่าถ้า คร่าวๆก็คือเป็น ลักษณะของ รูปถ่ายสีขาวดำนะครับผมเป็นขาวดำนะครับขาวดำทั้งสองด้านนะครับแต่ถ้า ยุคต่อมาก็จะเป็นสีอีกประเภทหนึ่งที่เป็นแกนแกนกลางจะเป็นสีเม็ดมะขามนะครับผมแล้วก็แกนกลางจะเป็นสีออกสีแดงสี เม็ดมะขาม อมแดงอมน้ำตาลนิดๆนะครับผมแล้วก็จะมีสีสันขึ้นมาอันนั้นจะเป็นชุดที่ ชุดที่สองนะครับผมคืออีกฝั่งหนึ่งเป็น รูปนั่งสมาธิอีกฝั่งหนึ่งเป็นรูปยืนนะครับผมอันนั้นเป็นชุดที่สองนะครับผมชุดต่อมาแต่ยุคต้นๆของหลวงปู่พระมหาบุญทันปัญญทัตโตจะเป็นรูปขาวดำแบบนี้นะครับผมก็จะมีทั้ง แบบเล็กแล้วก็แบบใหญ่นะครับผม รูปที่เห็นนะครับ บางทีคนที่ไม่ทราบว่าเป็นพระสายจังหวัดขอนแก่นเพราะว่าไม่ได้เขียนชื่อไว้ก็จะตีเป็นหลวงปู่ฟั่นอาจารโรนะครับผมวัดถ้ำขามจังหวัดสกลนครแต่จริงๆไม่ใช่หลวงปู่ฟั่นอาจารโรนะครับผม แต่จริงๆไม่ใช่หลวงปู่ฟั่นอาจารโรนะครับเป็น รูปถ่ายขาวดำหลวงปู่พระมหาบุญทันปัญญทัตโตครับผมวัดป่าสามัคคีสันติธรรมจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ลักษณะของรูปนะครับผมก็ประมาณขนาดประมาณนิ้วหนึ่งนะครับผมก็ตรงนี้ก็ประมาณสัก สองเซนตรงนี้ก็ประมาณสักสองเซนครึ่งนะครับผมตรงนี้ก็ประมาณสักสองเซนความกว้างสองเซนความยาวก็ประมาณสองเซนครึ่งนะครับผม เลี่ยมแบบเลี่ยม ธรรมดานะครับผมเลี่ยมแบบเลี่ยมธรรมดาก็คือฝา ฝาบนฝาล่างปิดกันเฉยๆไม่มีแกนนะครับผมแต่ถ้าเป็นยุคต่อมาจะมีแกนเป็นแกนสี น้ำตาลเป็นแกนสีแดงเป็นแกนสีแก่นมะขามเป็นแกนสีเม็ดมะขามประมาณนั้นนะครับผมอันนั้นชุดเป็นชุดที่สองนะครับแล้วก็จะเป็นรูปนั่งสมาธิกับรูปยืนนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นยุคแรก จะเป็นแบบนี้นะครับผมยุคแรกจะเป็น นั่ง ทั้งสองด้านนะครับผมเป็นรูปขณะที่หลวงพ่อไปปฏิบัติธรรมออกธุดงค์นะครับผมแล้วก็ห่มคลุมนะครับผม นะครับแบบนี้ แล้วก็ความพิเศษของชุดนี้ครับก็คือนะครับถ้าพี่ๆมองเห็นข้างในนะครับผม นะครับเนี่ยผมโฟกัสเข้าไปก็คือจะเห็นก็จะมี จีวรนะครับผมแล้วก็แผ่นจารตะกรุดพับนะครับผม นะครับบาง บางอันก็ใส่จีวรบางอันก็ไม่ใส่จีวรนะครับแต่ว่าตะกรุดพับนี้จะมีทุกแผ่นนะครับ หมายเหตุปล ใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเลยนะครับมีเกนะครับผม มีเกก็คือก็คือมีเกครับผมก็คือมีเลียนแบบมีทำเสริมแต่ว่า ให้ดูรูปนะครับผมรูปจะมีความเก่านะครับผมกรอบจะมีความเก่า นะครับผมแต่ถ้าเป็นเกนี่คือกรอบจะใหม่ใส่กิ๊กแล้วก็รูปนี้จะเป็นเงาแวบเลยครับก็คือเป็นรูปใหม่ๆนะครับผมที่เขาเอาไปถอดพิมพ์ทำขึ้นมาแล้วก็ตะกรุดข้างในก็จะ ใหม่ๆนะครับผมแต่ว่าอันนี้ตะกรุดเขาถึงยุค นะครับผมก็จะมีความเก่าของเนื้อทองแดงถ้าองค์นี้พี่มองเห็นนะครับมีเกศาของหลวงพ่อด้วยนะครับผมมีทั้งจีวรเกศาแล้วก็ตะกรุด ของหลวงพ่อนะครับผม นะครับ ก็เดี๋ยวเราซูมดูกันใกล้น่าจะประมาณยุคปี สิบกว่านะครับผมประมาณปีสิบกว่า ปีสองพันห้าร้อยสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดประมาณนี้ครับผม ถ้าดูใกล้ๆนะครับรูปหลวงพ่อ เห็นไหมครับอันนี้เป็นรูปหลวงปู่ พระมหาบุญทัน ปัญญทัตโต นะครับผมเป็นลักษณะของการห่มคลุมขณะที่หลวงพ่อปฏิบัติธรรม ไม่แน่ใจว่าที่ไหนนะครับผมน่าจะอยู่บนเขาสักที่หนึ่ง นะครับผมอันนี้รูปขาวดำ นะครับพี่ดูเนื้อของฟิล์มนะครับผมมีความเก่านะครับผมไม่ใช่ฟิล์มใหม่เหมือนอที่เขาทำเลียนแบบขึ้นมานะครับผมสามารถใช้ดูเป็นตัวอย่างได้ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นแผ่นทองแดงแล้วก็บาง อันนะครับผมก็จะมีจีวรบางอันก็ไม่มีจีวรอาจจะมีแต่แผ่นทองแดงอย่างเดียว นะครับแล้วก็ นะครับบางส่วนก็จะมีเกศาของหลวงปู่ใส่เข้าไปด้วยนะครับผมอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับมีเกศา ของหลวงปู่ใส่เข้าไป นะครับ อันนี้ก็จะมีเกศาให้เห็น นะครับผมเกศาหลวงปู่ใส่เข้าไป นะครับ นะครับถ้าองค์นี้อีกองค์หนึ่ง นะครับ อันนี้อันนึงก็นะครับเป็นรูปลักษณะของหลวงพ่อ นะครับผมนั่งสมาธินะครับผม นะครับขนาดปฏิบัติธรรมที่สถานที่หนึ่งในช่วงที่ออกธุดงค์ นะครับ แล้วก็ด้านในก็จะมีแผ่นทองแดง นะครับ เห็นไหมอันนั้นก็จะมองเข้าไปไกลๆก็จะเห็นมีจีวรด้วยนะครับผม ครับ ครับ รูปมีความเก่านะครับไม่ใช่รูปใหม่ๆนะครับผมถ้าเป็นรูปใหม่ๆเงาๆนี่ก็อาจจะเป็นเสริมขึ้นมาทีหลังนะครับผมเพราะว่าก็มีให้เห็นอยู่นะครับผมอันนี้ก็เอาไว้เป็นประโยชน์ในการศึกษาสะสมได้นะครับผมเอาไว้เป็นตัวอย่างในการศึกษาสะสมได้เพราะว่า ของเก๊ก็มีเรื่อยๆนะครับผมของเก๊ก็มีออกมาเรื่อยๆนะครับผม นะครับ ประสบการณ์วัตถุมงคลของหลวงปู่มีมากมายนะครับผมก็มีทั้งเรื่องแคล้วคลาดคุ้มครองปกปักรักษาป้องกันผู้ผีปีศาจนะครับผม ตลอดจน เรื่องเกี่ยวกับพวกผู้ผีปีผีปอบพวกนี้ครับก็หลวงพ่อท่านก็วัตถุมงคลท่านก็คุ้มครองได้นะครับผม ประวัติคร่าวๆพอสังเขปนะครับของหลวงปู่พระมหาบุญทันปัญญทัตโตนะครับผมท่านชาตะนะครับผมก็คือเกิดวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับผมแล้วก็อุปสมบทครั้งที่หนึ่งปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับผมในคณะพระมหานิกายนะครับผมแล้วก็โดย หลวงพ่อหลวงปู่ดีเนาะนะครับผมวัดวัดมัชฌิมาวาสนะครับผมแล้วก็อุปสมบทอุปสมบทครั้งที่สองนะครับผมในปีพศสองพันห้าร้อยเก้านะครับผมใน คณะสายธรรมยุทธ์นะครับผมช่วงที่ท่านไป อบรมไปฝึกปฏิบัติสมาธิกับหลวงปู่คำดีประภาโสวัดถ้ำผาปู่จังหวัดเลยนะครับผมท่านก็เลย สนใจที่จะ ศึกษาในคณะ พระสายธรรมยุทธ์สายป่านะครับผมก็ได้ไปยติใหม่ที่วัดเลยหลงนะครับผมจังหวัดเลยโดยหลวงปู่ศรีจันทร์นะครับผมเป็นผู้เป็นพระอุปัชฌาย์นะครับผมแล้วก็ท่านมรณภาพในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับสิริอายุก็ได้ หกสิบแปด ปี สี่สิบเอ็ด พรรษานะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เอามาเล่าให้พี่ๆเพื่อนได้รับรับชมรับฟังกัน นะครับผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยด้วยนะครับผมก็หากชื่นชอบหรือถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ด้วยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมขอบพระคุณครับ